สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรายการชีวิตต้องสู้นะคะ เราจะไปสัมภาษณ์ หนูน้อยคนเก่งกันค่ะ หนูหนู
อ่าชื่ออะไร
ชื่อยี่ค่ะ
อ่าทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้นะ
พ่อแม่ทิ้ง
ค่ะนี่นะคะก็เป็นกิจวัตรประจำวันของน้องยู่ยี่นะคะเขาจะมาคุ้ยเขี่ยหาเศษเหรียญตามกองขยะนะคะ เพื่อไปซื้อกับข้าวกินค่ะ เจอแล้ว ค่ะจากที่คุณธีรวุฒิได้ดูสกู๊ปชีวิตของน้องยู่ยี่คุณธีรวุฒิคิดว่าจะมีทางช่วยเหลือน้องยังไงคะ
ผมว่าไม่มีทางครับไม่มีทางแน่นอน
ค่ะสำหรับ ท่านผู้ชมที่ต้องการจะช่วยเหลือน้องยู่ยี่นะคะ สามารถช่วยเหลือผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่าสำหรับช่องทางครับผมว่าไม่ค่อยมีครับจะช่วยได้ง่ายๆก็คือการนำเศษเงินเศษเหรียญนะครับมาโยนโยนทิ้งไว้แถวเนี้ยครับให้น้องเขามาคุ้ยเขี่ยหาเองดีกว่าครับ
อ๋อค่ะ
ง่ายที่สุด